หอการค้าจังหวัดตากจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2558 ค่ะ ณ ห้องประชุมชั้น 2 หอการค้าจังหวัดตาก นายสมศักดิ์ ควีรัตน์ ประธานหอการค้าจังหวัดตากพร้อมด้วย นายนิยม วยรัชพานิช รองประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดตาก รองประธานหอการค้า เลขาธิการ คณะกรรมการและหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2558 โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องประธานแจ้งที่ประชุมทราบ ถึงกิจกรรมการปั่นจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมา ครั้งที่ 17 ประจำปี 2559 เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2559 ที่ผ่านมา ยุทธศาสตร์การค้าชายแดนแม่สอดจังหวัดตากกับประเทศสหภาพเมียนมา บนเส้นทาง L คือ จังหวัดเมียวดี เมืองผาอัน เมืองมอละแมง บาโกดิวิชั่น กรุงย่างกุ้ง เนปิดอร์ มันดาเล บนเส้นทาง Y คือ มันดาเลเชื่อมอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ ด่านตามูมอเล และจีนตะวันตกเฉียงใต้ ด่านมูเซ ลุยลี การรับรองรายงานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2557 เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2558 รายงานกิจกรรมประจำปี 2558 ของหอการค้าจังหวัดตาก พิจารณาอนุมัติงบการเงินงบดุล ของหอการค้าจังหวัดตากประจำปี 2558 พิจารณาแต่งตั้งและกำหนดค่าตอบแทน ผู้จัดทำบัญชีและผู้สอบบัญชีหอการค้าจังหวัดตาก ประจำปี 2559 เรื่องเพื่อพิจารณาและเรื่องอื่นๆ
ซึ่งโดยกิจกรรมต่างๆก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง การที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ยุค AEC นะครับก็จะมี หน่วยงานต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานนะครับ มาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านเราคือประเทศเมียนมานะครับแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเขต เศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตากนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเป็นที่สนใจของ ทุกหน่วยงานนะครับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐนะครับ ซึ่งก็ได้เข้ามาศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็เรื่องที่3จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าชายแดนนะครับ เพราะว่าแม่สอดเราเนี่ยเป็น วิทยาศาสตร์เราเป็นเมืองค้าชายแดนที่มีมานาน นะครับหลายสิบปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมียอดเป็นอันดับ2นะครับของประเทศนะครับที่มีมูลค่าสูงถึงปีผ่านมาถึง 60,000 ล้านบาทนะครับผมนี่ถ้าทางเมียนมาเขาไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาตินะครับ แล้วก็เรื่องการเลือกตั้งแล้วเนี่ยก็คาดว่ามูลค่าสูงยิ่งกว่านี้ครับ